สมเด็จพระองค์ชัยหรือที่รู้จักในพระนามพระบาทตระซ็อกประแอมหรือพระเจ้าแตงหวานหรือพระบาทสมเด็จพระศรีสุริโยพันธุ์ที่หนึ่งโดยทั่วไปถือว่าเป็นกษัตริย์ในตำนานของอาณาจักรพระนครเรื่องราวของพระบาทศรีสุริโยพันธุ์ที่หนึ่งนั้นมีความสอดคล้องกับพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาพงศาวดารจามปาและศึกสงครามระหว่างเมืองพระนครกับอาณาจักรจามปารวมถึงรอยต่อทางประวัติศาสตร์ของสงครามที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงมีชัยชนะเหนืออาณาจักรจามปาและมีการกวาดต้อนเชื้อพระวงศ์จามปามาไว้ในเมืองพระนครหลวงและเกณฑ์เป็นแรงงานสร้างเมืองนครธมสมเด็จพระองค์ชัยหรือพระเจ้าตระซ็อกประแอมหรือพระบาทศรีสุริโยพันธุ์ที่หนึ่งพระเจ้าแตงหวานทรงสถาปนาพระองค์ขึ้นปกครองเมืองทางตอนใต้ใกล้เมืองจตุมุขพนมเปญโดยการรวมตัวของทาสที่เป็นกลุ่มพวกเดียวกันในพระราชอาณาจักรชัยวรมันที่หลบหนีออกจากพระนครหลวงและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่เป็นชนชั้นที่ถูกปกครองทางตอนใต้โดยช่วงเวลานั้นอำนาจในพระนครหลวงได้เริ่มเสื่อมอำนาจลงอย่างมากเมืองภายใต้การปกครองพยายามแยกตัวออกเป็นรัฐอิสระซึ่งต่อมาเมืองนี้ได้กลายเป็นฐานอำนาจสำคัญของราชตระกูลตระซ็อกประแอมเมื่อพระบรมราชาหรือเจ้าพระยาญาติทรงย้ายราชธานีจากพระนครหลวงมายังเมืองนี้ซึ่งเป็นฐานอำนาจเก่ามาตั้งแต่รัชสมัยพระเจ้าแตงหวานพระเจ้าแตงหวานทรงขึ้นปกครองเมืองนี้เมื่อพระชนมายุเจ็ดสิบปีในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และทรงอภิเษกกับพระนางจันทรวรเทวีพระราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าในปีนี้ด้วยต่อมาทรงได้ครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระนครหลวงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ พระเจ้าแตงหวานทรงเป็นผู้สร้างพระแสงหอกลำแพงชัยอันเป็นเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ที่สำคัญมากที่สุดของอาณาจักรกัมพูชาคู่กับพระขันราชทรงเฉลิมพระนามหลังจากเสวยราชสมบัติว่าพระบาทกมรเตงอันศรีสุริโยพันธ์ธรรมิกามหาราชาธิราชอยู่ในราชสมบัติห้าปีในพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาซึ่งพระราชนิพนธ์โดยสมเด็จนักองค์เองพระเจ้าแผ่นดินแห่งพระราชอาณาจักรเขมรในขณะนั้นปัจจุบันคือเมืองอุดงลือชัยจังหวัดกำปงสปือกล่าวว่าสมเด็จพระองค์ชัยหรือพระเจ้าแตงหวานนี้เป็นปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์ของราชสกุลนโรดมและทรงเป็นผู้สร้างพระแสงหอกลำแพงชัยอันเป็นเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ที่สำคัญมากที่สุดของอาณาจักรกัมพูชาคู่กับพระขันราชพระเจ้าแตงหวานมีชื่อเดิมว่าองค์ชัยพระราชบิดาเป็นเจ้าชายเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรจามปาเมื่อครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรพระนครหลวงยกทัพหลวงจากละโว เข้าโจมตีเมืองพระนครหลวงได้คืนจากพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรจามปาที่ปกครองพระนครแล้วยกทัพหลวงบุกต่อไปถึงอาณาจักรจามปาจนมีชัยชนะสามารถผนวกดินแดนจามปาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิได้สำเร็จเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะเหนือจามปาพระองค์ได้กวาดต้อนเชื้อพระวงศ์จามปารวมถึงไพร่ทาสชาวจามปาเข้าเป็นเฉลยเกณฑ์เป็นแรงงานสร้างปราสาทหินเจ้าชายปทุมะแห่งจามปาผู้เป็นพระราชบิดาได้ถูกกวาดต้อนมาในครั้งนี้ด้วยด้วยเป็นเชื้อพระวงศ์ที่สวามิภักดิ์จึงได้รับการดูแลเยี่ยงเฉลยศักดิ์ต่อมาพระองค์ได้ทูลขอเสด็จออกบวชเป็นพราหมณ์ขึ้นไปบำเพ็ญตบะอยู่บนเขาพนมกุเลนส่วนพระนางโสภาวดีพระชายาทรงพระครรภ์ปลอมปนพระองค์อยู่กับเฉลยเมื่อพระนางคลอดบุตรชายตั้งชื่อว่าองค์ชัยเป็นเด็กฉลาดและมีบุญญาธิการมากพออายุได้เจ็ดปีมารดาให้ออกตามหาบิดาที่ออกบวชอยู่บนเขาบิดาได้มอบเมล็ดแตงให้สามเมล็ดและเหล็กอีกก้อนหนึ่งเชื่อว่าเป็นของวิเศษองค์ชัยได้นำเมล็ดแตงมาปลูกต่อมาเด็กเลี้ยงวัวมาเก็บกินพบว่ารสชาติดีมีรสหวานฉ่ำองค์ชัยจึงหวงแตงนั้นมากวันหนึ่งมีวัวจะมากินแตงที่ปลูกไว้องค์ชัยได้นำเหล็กที่บิดามอบให้ขว้างใส่วัวจนทะลุตัววัวเสียชีวิตเรื่องราวของผลแตงหวานนั้นดังไปถึงหูพระราชาพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าพระองค์จึงโปรดที่จะเสวยแตงนั้นเมื่อเสวยแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนักจึงทรงแต่งตั้งเป็นหัวหน้าสวนหลวงและโปรดให้นำเหล็กที่ขว้างวัวจนตายไปตีเป็นหอกไว้ป้องกันโจรขโมยมาลักขโมยแตงพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าทรงพระราชทานพระแสงหอกลำแพงชัยนั้นให้เป็นอาญาสิทธิ์อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าปรารถนาเสวยแตงขึ้นมากลางดึกจึงเสด็จลงไปในสวนจะไปเก็บแตงมาเสวยซึ่งนายแตงหวานนึกว่าเป็นโจรมาลักแตงจึงขว้างพระแสงหอกลำแพงชัยอันเป็นอาญาสิทธิ์โดนพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าถึงแก่สวรรคตบรรดานาหมื่นสรรพมุขมนตรีทั้งหลายจึงพร้อมใจกันถวายราชสมบัติให้ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงพระนครต่อมาโดยเฉลิมพระนามหลังจากเสวยราชสมบัติว่าพระบาทกมรเตงอันศรีสุริโยพันธ์บรมมหาบพิตรธรรมิกมหาราชาธิราชและทรงรับพระนางจันทราวรเทวีอันพระราชธิดาในพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีเรื่องราวตำนานของพระเจ้าแตงหวานนี้มีลักษณะแบบเดียวกับพระเจ้ายองอู้ซอยะฮานแห่งราชวงศ์ผู้กามนักวิชาการกัมพูชาเชื่อว่าการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าตระซอกประแอมไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนและมีการเตรียมการไว้โดยพระปทุมราชาพระราชบิดาและเฉลยทาสชาวจามปาที่ต้องการยึดอำนาจเพื่อปลดแอกจากพวกชนชั้นปกครองเพราะหลังจากการเสด็จขึ้นครองราชย์พระเจ้าตระซอกประแอมได้ทำการกวาดล้างกลุ่มอำนาจเก่าจนเกือบสิ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันส สามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรแห่งพระนครหลวงได้เกิดการลุกฮือของชนชั้นทาสในเมืองพระนครหลวงเนื่องจากถูกบังคับกดขี่ใช้แรงงานหนักจากชนชั้นปกครองในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรเอกสารเขมรระบุว่าทรงปกครองโดยไม่ชอบธรรมทำให้บ้านเมืองเกิดกลียุคจนเกิดเหตุการณ์การปฏิวัติขอมจากบันทึกของโจต้ากวานทูตชาวจีนที่เข้ามาในเมืองพระนครหลวงในรัชสมัยพระเจ้าอินทรวรมันที่สามได้บันทึกว่าในเมืองมีทาสมากกว่านายทาสซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมทาสถึงกล้าลุกฮือขึ้นก่อจลาจลเพื่อปลดแอกจากชนชั้นปกครองจากนั้นทาสได้ร่วมกันสังหารนายทาสจนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ได้ปรากฏพระนามกษัตริย์พระองค์ใหม่พระนามพระบาทศรีสุริโยพันธ์หรือพระเจ้าแตงหวานซึ่งกษัตริย์พระองค์ใหม่ทรงนับถือพระพุทธศาสนาและยกเลิกประเพณีการสร้างปราสาทหินเพื่อถวายแด่เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระเจ้าแตงหวานเกิดและโตในอาณาจักรขแมร์ในฐานะชนชั้นกสิกรซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่บรรดาทาสชาวจามเลือกที่จะยกพระเจ้าแตงหวานขึ้นเป็นกษัตริย์เพราะทรงสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์จามพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าแตงหวานทรงซัดพระแสงหอกลำแพงชัยถูกพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรถึงแก่สวรรคตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บรรดาขุนนางจึงยกพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ซึ่งพระองค์ไม่ใช่คนในราชวงศ์หรือเกี่ยวข้องกันกับกษัตริย์ในราชสกุลมหินทรปุระและเป็นเรื่องยากที่บรรดาขุนนางที่ภักดีกับกษัตริย์องค์ก่อนจะยกคนที่สังหารกษัตริย์ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่เว้นแต่มีการก่อกบฏยึดพระราชอำนาจขุนนางจึงจำยอมต้องสวามิภักดิ์พระเจ้าแตงหวานทรงประชวรด้วยทรงพระชราภาพสวรรคตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด พระชนมายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีหลังจากสวรรคตกองทัพอยุธยาได้ยกทัพเข้าโจมตีพระนครหลวงในรัชสมัยพระราชโอรสของพระองค์คือพระบรมนิพพานบทแต่ยังไม่สามารถตีชิงเอาเมืองได้พระบรมนิพพานบททรงประชวรสวรรคตครองราชสมบัติได้ห้าปีพระสิทธานราชาอนุชาจึงขึ้นสืบราชบัลลังก์เพื่อรักษาราชสมบัติทัพอยุธยาจึงยกทัพกลับไปในรัชสมัยพระสิทธานราชาหลังจากพระเจ้าแตงหวานสวรรคตได้สิบสองปีกรุงศรีอยุธยาได้ยกทัพเข้าโจมตีพระนครหลวงอีกครั้งกรุงแตกในรัชสมัยพระบรมลำพงราชา